สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มีมารูยาม่าสีเหลืองนะฮะที่แฟนๆ เอฟ ซี ของเราเนี่ยชื่นชอบมากเลย เป็นรุ่น บี ซี สองสาม เอส ซี เอส เอ็น นะฮะลานสตาร์ทเบา ยี่สิบสาม ซีซี สองจังหวะมารูยาม่านะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งพี่น้องนะครับ ของแถมได้ใบมีดบังหญ้าสายสะพาย ครบ ตัวนี้ก็จะเป็นเดิมๆนะครับ มือเร่งเดิมญี่ปุ่นแบบนี้เลย น้ำหนักเบามาก สี่โลสองขีดอะนะครับ สวิตช์ตัวนี้เสียครับ เราจึงย้ายออกมาไว้ข้างนอกให้พี่นะครับ ให้ได้กดง่ายขึ้นนะครับ แค่นั้นนะครับ นี่มารูยาม่าน้ำหนักเบา สี่โลสองขีดเหมาะมากเลยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็แม่บ้าน หรือน้องน้องๆหนูๆอยากซ้อมตัดเนี่ยตัวนี้เลยปะสี่กิโลสองขีด ของแถมครบนะครับ มีประกัน สี่ เดือน แล้วก็จะดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน ปัจจุบันมารูยาม่าก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงมาก เพราะว่าอะไหล่เขาเยอะแล้วก็ไม่แพงนะครับ พี่น้องครับ อะไหล่เยอะและไม่แพง เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเอาคนที่ไม่เป็นเลยเนี่ย มาสตาร์ทดูนะ อ่ะอ่ะหนูจับนี่แน่นๆก่อน จับให้แน่น อ่ะแล้วก็กระตุกออก อันนี้เขาลาก ดึงกระชากนิดนึง อ่า นะครับ เป็นไง มันติดง่ายนะ อีกทีไหม เอาเลิกเอาชัยอีกทีหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
<laughs> เออเนี่ยจะติดแล้วจะติดแล้ว อ่า โอเค ออกแรงเบาๆนะครับ อ่ะ ขอบคุณน้องยิปมากเลย ไปพักผ่อนได้ อ่ะเผื่อใครสนใจนะครับ คุณผู้ชมครับ สั่งมาได้เลยครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งครับ มีประกันให้ สี่ เดือน แล้วก็จะดูแลหลังการขายให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ สวัสดีครับ